มาครับ
เต้ยครับขอคุยด้วยหน่อยครับ เหนื่อยไหมครับ
โอ้โหเหนื่อยสิครับผมงานนี้รถใหม่เยอะมากครับผม
มีรถประเภทไหนที่พี่เต้ยประทับใจ
อ๋อ
มากครับในงานนี้
ในงานนี้มีรถหลายๆประเภทที่น่าสนใจมากครับ Plug-in Hybrid ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับไฟฟ้าก็ยังเป็นรถที่น่าสนใจอยู่แต่รถในกลุ่มที่เป็นไฮบริดก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะตอนนี้แคมเปญในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้เนี่ยเยอะมากๆครับแต่ที่ผมสนใจสุดคือกลุ่ม Plug-in Hybrid ครับเพราะวิ่งด้วยไฟฟ้าก็ได้วิ่งด้วยไฮบริดก็ได้วิ่งเกินพันกิโลมีหลายคันเลยครับต่อน้ำมันหนึ่งถังและแบตเตอรี่หนึ่งชาร์จครับผม
พี่เต้ยคะ
ครับผม
ได้ข่าวว่ามีแบรนด์หนึ่งจะล้มจริงป่ะคะพี่เต้ย
แบรนด์รถยนต์เหรอครับ
แบรนด์รถยนต์
ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่าถ้าถามว่ามีประสบปัญหาทางการเงินหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับเพราะว่ามีข่าวตั้งแต่ที่ต่างประเทศแล้วแต่ว่าถามว่าล้มหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มแน่นอนครับ
และตอนนี้สภาพรถยนต์ที่แบบว่าค่ายจีนเข้ามาเยอะมากค่ะพี่เต้ย
ครับ ครับ
ตอนนี้การดั้มราคาเพดานส่วนลดกันพี่เต้ยว่ามันกระเทือนกับสภาพตลาดรถยนต์อีกไหม
ครับ ครับ สะเทือนแน่นอนนะครับในเรื่องของโครงสร้างราคาเนี่ยตอนนี้รวนไปหมดแล้วนะครับว่าเพราะว่าค่ายแบรนด์จากจีนก็ลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้โครงสร้างราคาในตลาดรถยนต์เนี่ยรวนไปหมดแต่ผมก็มองว่าต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่า ปีหน้ายังต้องเป็นปีที่ค่ายรถจีนเนี่ยรบราค่าฟันกันอยู่อีกเยอะแล้วก็ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นก็ต้องรับมืออีกเยอะเหมือนกันครับผม
แล้วถ้าหนูอยากจะมาออกรถใหม่ในงาน Motor Expo พี่เต้ยมีอะไรแนะนำ
ครับ ผมว่าเลือกดีกว่าเพราะตอนนี้รอไม่ได้หรอกเพราะว่าเราบอกไม่ได้ว่าจะรอแล้วถึงเมื่อไหร่มันจะลดกันไปถึงแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราพร้อมว่าราคานี้เราชอบแล้วราคานี้คิดว่าเราไหวแล้วเหมาะสมแล้วก็ซื้อนะครับเพราะว่าผมก็บอกไม่ได้ว่าปีหน้าจะรบกันหนักแค่ไหนหรือสงครามราคาจะยุติแล้วมันตอบไม่ได้เอาแค่ว่าเราพอใจกับราคาในวันนี้แคมเปญในวันนี้ก็ตัดสินใจได้เลยครับและอย่าเสียใจแค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะพี่เต้ย
ขอบคุณครับ